สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปองป่าและ FC บารมเพชรลำเพลินสุขุมสุขนครับพี่น้องครับ ได้เวลาจวดจวดที่เก่าครับพี่น้องครับอย่าว่าสั้นว่าซี่เด้อพี่น้องว่าเฮ็ดคลิปหลายๆครับมื้อนี้ก็เฮ็ดแล้วครับมื้อนี้ครับ แจกย่ำมื้อนี้แจกย่ำครับขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ทั้งสามท่านก็คือพี่นิพาภรณ์ พี่จรัญญาและก็พี่นิพนธ์ครับ ที่สนับสนุนให้ทีมงานได้อยู่ได้กินมื้อนี้ครับ
ขอบคุณค่ะ
ทำไมลุงตู่ไม่เปิดแฟลช
ฮะคือไปเห็นหน้าเห็นตานะฮะเปิดตรงไหนแฟลช เปิดตรงนี้บอกเอาโอ้เห็นอะไรแล้วโอ้ อันนี้หน้าตาเหมือนอะไรนะดาราฮอลลีวูดนะ
เอาเลยค่ะ เอาเลย เอาเลย ขอบคุณทางนู้นนู่น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ขอบคุณค่ะ
ครับผมครับผมครับผม
ขอบคุณนะครับ
เออ
ขอบคุณนะ
ครับผมครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ เห็นลูกๆน้องๆ ทีมงานได้อยู่ได้กินกันดีอกดีใจน้ำครับพี่น้องครับโอ้ยผมนะครับเอาจวดจวดจวดครับ เอาจัดไป ให้มันครบคนเด้อมันครบคนเด้อ
ครบอยู่หรอกค่ะครบอยู่
เอาจัดไปจัดไปครับคนละถ้วยคนละถ้วย พอมีแห้งเต้นพอมีแห้งเต้น ส่วนในยำนี่มีผู้ใหญ่ใจดีนะแต่ว่าเรื่องน้ำมันยังไม่มีนะครับเด้อผู้ใดสิ เมาน้ำให้ทีมงานได้อยู่ได้กินกับเมามาได้นะครับพี่น้องครับ เพราะว่าสิเป็นเอ็มร้อยประเภทจะเป็นน้ำส้มน้ำแดงน้ำโค้กครับพี่น้องครับเมามาได้ครับ
เอาเลยลูกจับเอาเลยจับเอาเลย
พออยู่บ่พอกันอยู่บ่นะ
พอค่ะ
พออยู่บ่ จัดไปคิซี่ยัดได้ยังคิซี่
สักหน่อย
อีกลดลงอีกจังหน่อย
น้องปอยว่าไงน้องปอย
น้ำหมดอด
น้องน้ำตาล
หยิบเลยค่ะ
ป้อนหน่อยน้ำตาลป้อนหน่อยป้อนหน่อยแซ่บๆนะ กินได้บ้างนะน้ำตาลกินได้บ้างนะ
ป้อนตัวเองเหรอคะ
ป้อนตัวเองอุ้ย มีการรับตาอีกได้ไงรสชาติเป็นไงบ้างครับ
นี่ค่ะ
อร่อย ทำมาเสียบ
เออ
น้ำจะสัวเลย
เออ ให้พี่เขาหมดก่อน เราสตังค์ไปไหนพี่สตังค์
เดี๋ยวให้พี่เขาเอาก่อนเหลือมาอีกเขาก็มา
เอาเดียวดิ
พี่ตังมาฝากหน่อย
หมดหรือยัง พอไหมพอไหม
อ๋อ
ให้พอกันเด้อ
เขากำลังมาอยู่
เอาเลยหนูเอาเลย เอาจัดไป เอา ให้น้องสตังค์ด้วย ลูกดาวลูกไก่ครับ
หยิบเลยค่ะ
เอาเลยครับจับเลยครับ ครับสีสันเล็กน้อยครับพี่น้องครับ
หมดหรือยัง
เอาตามนี่นะครับ
เดี๋ยวเสร็จอีเต้หมดนะ
เออ ทยอยมา ผู้ชาผู้ชาเหลืออยู่สี่ห้าถ้วยเหลือใครบ้างบอกมา
ไปให้แม่ดอนด้วยสักถ้วย
เอาไปเลยดิ
อันนี้ของแม่ดอน
บอกว่าเหลืออีกห้าถ้วยใครจะไม่ได้มาเอาเด้อ หมดแล้วครับ
มาเอาเลยของแม่ดอนกะละมังยังไงถึง
โอ้
กะละมัง
เอาตามงบประมาณนะพี่น้องเอาตามงบไปเลย
น้องหนูเอาไปสามถ้วยเด้อ
ครับผมเอาไปเลยครับ
หนูพี่มี่
เออจัดไปจัดไป
แล้วกับแม่ดอน
จ้าเอาไปเลย
ใส่แขนใส่แขนไม่จะทำอย่างนั้นก็ไปใส่แขนเลย ใส่แขนเรียงเลยนะ
โอ้ เนี่ย อ้าว ขายแฟ
หมดขายดีครับพี่น้องครับ โอ้ย แต่ขายของดีจังซี่ คือสิรวยเนาะ <laughs> ตักมาบ่เหลือเลยครับพี่น้องครับ เดี๋ยวเอาสามเดือนสุดท้ายผู้ใดสิมาเอา ประกาศ ประกาศนะพี่น้องเด้อ เจ้เจ้ยได้กินหรือยัง เจ้เจ้ยปะ คุณนายเจ้ย คุณนายเจ้ยได้กินยำไหมยังเนี่ย มาให้เจ้ย
เอาไปให้ยายจัน
เอามาให้เมียหลวงหรือเมียน้อย
เมียน้อย
เมียน้อยบ่
ยกให้แกเป็นหลวงเลย
เป็นเมียหลวงหรือเปล่า เอา หัวหน้าตุ้ม มาแม่ มาเอายำนี่
อ๋อ ครับ ครับ
เอา หัวหน้าเจ้ย ยกให้เป็นแม่หลวงเลยว่าซั่นเด้อ เอา <laughs> ซิมให้แน่ครับ ขออนุญาตเข้าครัวนะครับเด้อ ยำครับ กินได้ไหม
เดี๋ยวมันเป็นไร ขอบคุณ
ปากคือบ่โป คือเป็นแต่จูบเด้อปาก
โอ้ เจ้าถ้วยหน่อยมาให้เราแถคือบ่ถ้วยใหญ่มาให้เรา เอานี่กระเทียมไปสู่สิได้ นี่มึงดูเจ้าสวยมากเลย
น้องนี่ได้ยังเนี่ย
กินแล้วพ่อ
กินแล้วพ่อ โอ้
ไปกินที่ตะลุง
เอา จัดไปพี่น้อง ครบบ่ ไปเลย จวดไปเลย ซ้อนเดี๋ยวใส่ซ้อน เอา หมดแล้วพี่น้องครับ ผู้ใดมาซ่าก็คือหมดแล้วพี่น้องเด้อ แต่นี่คือว่าเกือบได้กินเกือบหมดทุกคนนะครับ <laughs> ยกเว้นอาจารย์นักกุฏิบ่เห็นครับวันนี้ อันนี้อาจจะไปให้คุณนายพรครับ คุณนายแม่ แล้วก็ป้าหน่อยหลายคนครับ สี่ห้าคนครับ จานนะครับ เอา จวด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  แหน่ ลุงตู่ได้สะ ลุงตู่คือบ่ได้กิน <laughs> ป้าหน่อยกินด้วย ตอนนี้หลังจากที่น้องๆได้กินแล้วก็สิซ้อมต่อนะพี่น้องเด้อ สิซ้อมต่อครับพี่น้องครับ จะซ้อมต่อครับ ประมาณ 5 ทุ่ม 6 ทุ่ม หรือว่าตี 1 ตี 2 กะแล้วแต่คุณครูเพิ่นครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็สิเปิดวง เปิดฤดูกาลแล้ว เฮาก็ต้องเร่งต้องรีบครับ อันใดเฮายังบ่พร้อม เฮาก็ต้องซ้อม ซ้อม ดีเด้อครับนี่ มีเวลาซ้อมตั้งแต่เนิ่นๆ ปกติแล้วนี่ ห้วย ใกล้สิถึงเวลาจังมาซ้อมมาจับจูดนี่ โอ้ย ตายเลย อันนี้ โอ้ ถือว่าโอเคอยู่ครับพี่น้องครับ ฝากกันด้วยครับเด้อ พ่อแม่พี่น้อง ผู้ใหญ่ใจดีที่ว่าอยากจ้างหมอลำไปทำการแสดงครับ เป็นดอกไม้ประดับงานครับ ทางทีมงานเพชรลำเพลินเฮานี่ก็พร้อมจวดแต่พี่น้อง ว่าจะเป็นรถแห่ ว่าจะเป็นหมอลำวงบักใหญ่นะครับพี่น้องครับ ปีนี้จัดหนักครับพี่น้องครับ ว่าจะเป็นคานสลิงก็โอ้ย บ่แม่นธรรมดาครับพี่น้อง คานสลิง คานไฟ บ่ว่าจะเป็นเวที เวทีใหญ่คักแฮงดีนะครับพี่น้องครับ ถ่ายเบิ่งให้เบิ่งเลย ระดับเวทีเพชรลำเพลินกับเวทีวงต่างๆ นะ โอ้ย อาจสิเป็นสองในสามนะ ในความใหญ่ความหลายครับพี่น้อง มันใหญ่แล้วก็มันหลายพร้อมครับ ขนาดทีมงานคอนวอยยัง โอ้ ปีนี้คือว่าของหลายกว่าเก่าหลายครับพี่น้องครับ สุดยอดเลยปีนี้ครับพี่น้อง ลงทุนสร้าง เล็กๆ ไม่ใหญ่ๆ ทำ ปัจจุบันสายจวดว่าพี่น้องครับ เอา โปรดติดตามตอนต่อไปครับ รถแห่ก็เดินพฤศจิกาพร้อมจวดแล้ว อย่าลืมเด้อ ฝากพี่ฝากน้องนะครับ คันผู้ใดอยากจ้างก็ติดต่อได้นะครับ ทางผู้ใหญ่บ้านสายจวด แล้วก็แม่พรพิรดีเด้อพี่น้องเด้อครับ เอา จวดๆ เฮ้อ แม่สุภาพเข้ามาแล้วครับพี่น้องครับ แม่สุภาพเข้ามาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว คุณนายแม่ ให้ลุงตู่ไปครับ แต่ว่าลุงตู่ไปคาเฮ็ดยำนำป้าหน่อยนะครับ ก็เลยบ่ได้ไปครับ อิ่มยังเต้เต้ เออ มาปีนี้รู้สึกว่าหน้าตาสดใสสดชื่นขึ้นนั่นเอง เออ ทางพุ่นก็สิเป็นพยาบาลสายจ๊วดกำลังไลฟ์สดอยู่พี่น้องครับ เอา เดี๋ยวจะพาวกมาทางพี้เด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวจะได้สิฮอด 10 นาทีเนาะ บาดนี้ครับก็ได้ 6 นาทีครับ มื้อนี้ฝนคือสิบ่ตกนะครับพี่น้องครับ เพราะว่าเมฆบ่เห็นครับ เมฆบ่มี บ่เห็นครับมื้อนี้ครับ ท้องฟ้าน่าจะเปิดครับมื้อนี้ครับ บรรยากาศโดยรอบๆ นะครับ อ้าว เสี่ยออก ก็บ่ไปกินยำ เสี่ยออก โอ้ โอ้ ทีมงานของร้อยเขากินข้าวกับหยังเนาะ ทีมงานของร้อยเขา โอ้ กินข้าวกับหยังเนาะ ก็เป็นตาแซ่บนะครับเนี่ย
โอ้ย บ่แซ่บหรอกครับ บ่มียำให้กินแม่นี่แม่
โอ้ย ยำอยู่ แต่ว่ายิ่งหลายครับ ให้ไปเอาห้องไปเอาก็บ่ไปเอาครับ
โอ้ย
สวัสดีครับ ไอ้พี่ประมาณครับ ไอ้ป๋าประมาณครับพี่น้องครับ
คอนไว้บ่ได้กินบ่ยำนี่แม่
เอาดู ไปเอาดู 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 ผู้อยู่เบื้องหลังนะครับพี่น้องครับ ผู้ใหญ่ใจดีคนหนึ่งนะครับเนี่ย บ่ว่าสิเป็นการสนับสนุน บ่ว่าสิเป็นทุกสิ่งทุกอย่างครับ สุดยอด ป๋าประมาณครับ ทีมงานผู้อยู่เบื้องหลังอีกผู้หนึ่งครับ หัวหน้าเล็กครับ หัวหน้าเล็กกับหัวหน้าเก๋ครับพี่น้องครับ ปีที่มาซอยเพชรลำเพลินครับพี่น้อง
ไม่ใช่
แล้วทางพุ่นก็สิเป็นป๋าอ้วนครับ สายจวด
เอาอีกแล้ว หนีไป
ทางพี่ก็สิเป็นป๋าโอสายจวดคือเก่าครับพี่น้องครับ
โอ้ย อย่าเอาตัว
คือเฮ็ด
ขี้คร้านหวัดดี ว่าคร้านหวัดดี ไป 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 ไป
เออ
เออ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับผม ครับผม
ครับ
โอ้ ไม่ ทำท่าคือทรงเมา คนเมาเนี่ย มาเหมือนมาจากกระป๋องแล้ว จากขวดแล้วดิ
โอ้ย
คนสภาพนี่
ฮะ
คนสภาพนี่ บ่กินได้เสีย
อัน
อัน
ซ้ำเบียร์สิกินเฮ็ดหยัง
เออ กินยังครับ
เลี้ยงซี่บ่
โอ้ย
เออ
บ้านแก่รัตนบุรี
ป๊าด
สิเลี้ยงซี่
กินข้าวแล้วครับ หัวหน้าครับ กินข้าวยังเนี่ย
ยังเลยครับ ยังเลย
นี่แหละเพิ่นสิได้ไม่กิน
ไปกินยำ กินยำได้ ไปกินยำเด้อ
คือลูกทีมกินบ่อิ่ม
หัวหน้ากินบ่ได้
น้ำมัน
กินบ่ได้
หัวหน้าเลี้ยงหัวหน้า
จำปลาแดกนี่ละ
จำน้ำเนื้อปลาแดกที่เป็นตาแซ่บเบิ่งครับพี่น้อง ซิมถึงครับพี่น้อง
บ่ว่าแล้ว ปิ้งดีๆ ย่างดีๆ
มือก็ยังบ่ได้ล้างเลยพี่น้อง แล้วจะดราม่าได้พี่น้องเด้อ
จำให้
บ่เป็นหยังนะครับ ใกล้สิเบิดแล้วครับ
ก็สิเบิด เบิดหยัง
เบิดเวลาครับ
เวลา
ปลาแดกเลยพี่น้อง ปลาแดกคือปลาแดกครับพี่น้อง ปลาแดก ปลาแดกปิ้งครับ
ปลาแดกจานร้อยครับ ปลาแดกจานร้อย
ปลาแดกปิ้งอย่างนั้น
หลวงพ่อรักมากครับ
แซ่บไปเลยครับพี่น้องครับ
ปลาแดกจานร้อย
ฮะ
ฮะ
จานร้อยคือหลวง แปลว่าหลวงพ่อรักมากบ่
ร้อยมา
แซ่บนะ คำที่สอง คำที่สอง อีกคำหนึ่งพอครับ
ว่าแล้วตัว
ติดใจครับพี่น้อง คำแรกอยู่บ่ได้ คำสองต่อครับ
เลยแซ่บเนาะ
คำที่สองบ่จ้ำได้ปะเนี่ย
ยังดีนะ
ตุ้ยเลยคำที่สองครับ ตุ้ยเลย ปลาแดกอาจารย์ร้อยพี่น้องครับ
ตู่เจ้าคำใหญ่เป็นเจ้าคือว่าอันใบเอาลง
โอ้ยครับพี่น้อง
ใบไปลุงตู่ ลุงตู่ใบเลย
แซ่บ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  เอา รอไปกินข้าวไปซอก
เฮ้ย เรียบร้อยครับ
เรียบร้อยแล้ว เอา โอเคพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับเด้อ เบิ่งแล้วมาแล้วก็อยู่ดีมีแฮงสุขทุกคนครับ ร่ำรวยตลอดปี โชคดีมั่งมีตลอดไปเลยพี่น้องเด้อ เจอกันคลิปหน้าครับ ไปแล้วครับพี่น้อง บ๊ายบาย สวัสดีครับ